สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกับเรานะครับ MM88 MVP กันนะครับ วันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆ ไปดูนะครับว่าการเล่นการแทงฟุตบอลนั้นจะเป็นอย่างไร ก็จะมีฟุตบอล หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟุตบอลก็จะมีฟุตบอลนี่คือบอลเดี่ยวนะ ราคาน้ำก็ตามนี้เลย นะครับก็จะประมาณนี้ แล้วจะมีบอลสเต็ปเดี๋ยวนี้ผมมาเล่นบอลสเต็ป ให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่า บอลสเต็ปก็จะมีอะไรบ้างตุรกีลีก แล้วก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอเค ก็จะ ซึ่งก็เห็นว่าจะมีฟูลแลมนะก็เตะเวลาตี 1นะครับ แล้วก็มีลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะ เตะเวลาตี 3มาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร สเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ราคาที่อยู่ที่ 1.99 นะ อันนี้คือเต็มเวลานะครับ เห็นไหมเต็มเวลาจะมี เต็มเวลาจะเล่นได้2อย่างก็คือมีเต็มเวลาแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสูงคือยังไง สูงคือตั้งแต่3ลูกขึ้นไปตั้งแต่ก็คือลูกที่4จนถึง ลูกที่4ขึ้นไปนั่นแหละ แต่ต่ำก็คือตั้งแต่ลูกที่1ถึงลูกที่3ครับ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นครึ่งแรก ครึ่งเวลาแรกก็จะมี สูงต่ำเหมือนกันครับ เห็นไหมครึ่งแรกราคาสเปอร์ก็ต่อมา1ปอ ต่อครึ่งลูก 1.86 น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ 1 2 3 4 ที่เป็นสีเข้มนะครับ พื้นหลังสีเข้มนี่คือเป็นสเปอร์ต่อนะครับ ส่วนที่เป็นพื้นหลังสีอ่อน จะเป็นลิเวอร์พูลต่อนะครับวันนี้ผมจะเล่นสเต็ป2คู่ ผมมีมาที่ 13,500 บาท ระหว่างสเปอร์กับฟูลแลม คนละคู่นะครับสเปอร์เจอฟูลแลม ถ้าต่อเยอะ ราคาคูณก็จะเยอะ ถ้าต่อลูกหนึ่งราคาคูณก็ 1.67 เห็นไหมครับ แต่ถ้าลองก็จะได้เยอะสเปอร์ฟูลแลม ผมไปที่สเปอร์ครับ เต็มเวลา ผมติ๊กเลยเต็มเวลา สังเกตไหมครับ ทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้จะขึ้นให้แล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีอีกก็คือเราจะเล่นสูงต่ำ ถ้าเราคิดว่าสเปอร์ชนะ1ถึงไม่เกินก็คือ ภายในเกมยิงไม่เกิน3ลูก ก็คือสกอร์ต่ำ แต่ถ้ามากกว่า3ลูกตั้งแต่4ลูกขึ้นไปคือสกอร์สูง ผมจะขอเล่นที่สกอร์ ต่ำดีกว่า เข้าไปเลยครับ โอเค ได้แล้วก็ใหม่คู่หนึ่งครับเป็นลิเวอร์พูลจะนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลต่ออย่างเดียวครับก็ดูว่าลิเวอร์พูลต่ออะไรต่อลูกครึ่งนะครับต่อลูกครึ่งครบ2ลูกควบลูกครึ่งต่อ2ลูก ลิเวอร์พูลต่อ2ลูก ผมว่าลิเวอร์พูล เจอนิวคาสเซิลด้วย บางคนอาจจะสวนลิเวอร์พูลแต่ว่าอันนี้ผมว่าน่าเชื่อใจลิเวอร์พูลฮะ แต่ผมขอสวนเป็นนิวคาสเซิลดีกว่าครับ ไปเลยครับลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบ2ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งผมเล่นนี่ดีกว่าที่ ผมลองนิวคาสเซิลไป โอเคครับ2คู่2คู่ก็ปุ๊บพอถึง2คู่เสร็จปุ๊บ เขาจะมีช่องใส่ราคามาให้เรา เห็นไหมครับจะมีช่องใส่ราคามาให้เรานะ เราใส่เข้าไปเลยครับ เราเล่นที่2คู่ 5,000 หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้อ้าว2คู่ 5,000 บาท โอเค แล้วกดตกลง เห็นไหมด้านบนจะชื่อโชว์คู่2คู่เบ็ด 5,000 นะครับเล่นทั้งหมด 5,000 บาทแล้วกดตกลงไปเลยครับ1บินครับ โอเค อันนี้ต่อไปบินที่2บินที่2ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นสูงต่ำก็สามารถเล่นได้นะครับ อยู่ที่ 2.5 เป็นไงบ้างครับอันนี้คือสูงต่ำ ฮะ ถ้าคิดว่าคู่นี้ยิงกันมากกว่า3ลูกก็ให้สูงแต่ถ้ายิงน้อยกว่า3ลูกผมว่า ผมเล่นต่ำดีกว่าโอเค แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือนิวคาสเซิลลิเวอร์พูล เมื่อกี้ผมลองนิวคาสเซิลไป ลิเวอร์พูลต่อลูกผมเล่น ขอเล่นเป็นสูงแล้วกัน ขอเล่นเป็นสูงแล้วกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นมาให้ทางซ้ายมือเห็นไหมครับนี่คืออีก1บินนะครับผมใส่บินนี้ไปอีกที่ 3,500 บาท ให้เพื่อนได้ชมกัน กดตกลงครับโอเคเรียบร้อย อันนี้ก็คือวิธีการสาธิตการเล่น ฟุตบอลให้เพื่อนๆได้ชมได้เห็นกันภายในเว็บ MM88MVP ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อปัญหาสงสัยอะไร แอดเข้ามาถามกันได้ที่ @88mvp และเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างผลสกอร์ของวันนี้